สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียงสุทินซาวด์นะครับวันนี้มาประจำคลิปวันที่ห้านะครับผมพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับ วันนี้ก็มา สินค้าเข้ามาเพิ่มนะครับผมสินค้าเข้ามาเพิ่มนะครับ พอดีว่าจะลงเมื่อวานนะครับผมพอดีฝนตกนะครับฝนตกไฟดับนะครับก็เลยมาลงวันที่ห้านะครับผม วันนี้อาจจะมาเช้าหน่อยนะครับ มี cross อี คิว นะครับผมแล้วก็มี power เข้ามานะครับ มาตัวแรกก่อนนะครับผมตัวแรกเป็น pre ของ Music Sound นะครับผมเป็น pre ใหม่นะครับ ของ Music Sound นะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับผมเสียงดีนะครับไม่มีข้อแคกนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ไม้ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนะครับผมใช้ไม้ได้สี่ตัวนะครับ เสียบด้านหน้านะครับผมแล้วก็ มีช่อง aux line นะครับผมหนึ่ง สอง สามนะครับผม สาม aux นะครับผมสาม aux สามสเตอร์นะครับ แอล อาร์ นะครับผม ด้านหลังก็สามารถพ่วงเข้า power ได้เลยนะครับแล้วก็พ่วงเข้า horn ได้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ พอดีต่อเปิด เพลงอยู่นะครับผม อาจจะมีสาย ตึงๆนิดนึงนะครับ ด้านหลังนะครับผมก็คือ หนึ่งถึงสี่ จะเป็น horn นะครับผม จะเป็นเสียง horn นะครับ ก็จะออกกลางนะครับผมออกกลางโทนโทน horn นะครับผมหนึ่งถึงสี่นะครับเสียง horn นะครับผมออกไปหา power horn นะครับผม ออกไปหา horn นะครับ ส่วนห้าถึงแปดจะเป็น main นะครับผม main out นะครับ main out จะเป็นเสียงรวมนะครับผมเบสกลางแหลมนะครับห้าถึงแปดนะครับผม ด้านบนจะเป็นเสียง horn นะครับผมไว้สำหรับเข้า power horn นะครับ ด้านล่างสำหรับเข้า power bass กลางแหลมนะครับผมหรือว่าไปเข้า cross ก็ได้นะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นลายนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ด้านล่างจะเป็น record นะครับผมเป็น ช่องลายนะครับช่องลายนะครับผม ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม เสียงดีนะครับผมของ Music Sound ของแท้นะครับเป็นรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ หกศูนย์หนึ่ง นะครับผม เอ็ม เอ็กซ์ หกศูนย์หนึ่ง นะครับ Mono Audio Mixer นะครับผม เอ็ม เอ็กซ์ หกศูนย์หนึ่ง นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผมราคา สองพันแปดร้อย นะครับผมราคา สองพันแปดร้อย นะครับผม จัดส่งฟรีนะครับ สองพันแปดร้อย จัดส่งฟรีนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ร้อย สองร้อย นะครับผม ก็โทรมาสอบถามก็ได้นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่ง นะครับผม ราคา สองพันแปดร้อย นะครับราคา สองพันแปดร้อย นะครับผม เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีกสองร้อยบาทนะครับผม ร้อย ร้อยห้าสิบบาทนะครับร้อยห้าสิบบาทเพราะว่า ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับผมพอดีนะครับ ชิ้นต่อไปเป็น ไปฟัง อี คิว คอร์สก่อนนะครับผมไปฟัง อี คิว คอร์สก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเปิดขอเปิดซาวกลมๆนิดนึงนะครับผม พอดีมีเพลงมาจากข้างบ้านนะครับ ต้องเปิดเสียงเพลงซาวกลบไว้นะครับผม กันเสียงเพลงแทรกเข้ามานะครับเดี๋ยวจะมีติดลิขสิทธิ์นะครับผม ชิ้นต่อไปเป็น อี คิว นะครับผมชั้นเดียวนะครับของ Modify นะครับผม รุ่นหนึ่งสองห้านะครับ <laughs> Modify อี คิว Modify นะครับผมชั้นเดียวนะครับ หนึ่ง ยู นะครับสิบห้า band นะครับผมซ้ายขวานะครับ สไลด์สั้นนะครับผมสไลด์สั้นนะครับ เป็นรุ่นสองหนึ่งห้านะครับผมสองหนึ่งห้านะครับ รุ่นอยู่ด้านขวานะครับผมสองหนึ่งห้านะครับผม ตัวนี้ก็ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมจัดส่งฟรีนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ของ Modify นะครับผม Modify นะครับผมข้างหลังเป็นแจ็ค เอ อาร์ นะครับแล้วก็แจ็คโฟนนะครับผม ฝั่ง A ฝั่ง B นะครับผมเป็นสเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับผมแต่ว่าจะมีด้านบนจะมีรอยเข้าเหล็กนะครับผม ถอดเข้าถอดออกนะครับ ด้านล่างนะครับผมด้านใต้นะครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม จัดส่งฟรีนะครับผม หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางได้นะครับผมเก็บเงินปลายทางเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ชิ้นต่อไปเป็นคอร์สนะครับผมเป็นคอร์สของ เอส อาร์ Sound นะครับผม เอส อาร์ Sound นะครับ เป็นรุ่น สองสองสาม เอ็กซ์ แอล นะครับผม สองสองสาม เอ็กซ์ แอล นะครับตัวนี้เป็นสองทางนะครับผม สองทางนะครับ ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผม เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับฝั่ง A ฝั่ง B นะครับผม เป็น crossover สองทางนะครับ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผม ตัว เอส อาร์ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผมรวมค่าจัดส่งนะครับผม เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ ชิ้นต่อไปเป็นคอร์สสามทางนะครับผมตัวนี้ไม่มีแบรนด์นะครับ no brand นะครับผม แต่ว่าสภาพใหม่นะครับสภาพใหม่สภาพสวยนะครับผม เป็นรุ่น สองสองสาม เอ็กซ์ แอล นะครับเป็นรุ่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่า จะคนคนละยี่ห้อนะครับคนละยี่ห้อนะครับผม ข้างหลังก็เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ฝั่ง A ฝั่ง B นะครับผม ตัวนี้มีมีโลแยกนะครับผม ฝั่งขวาจะมีโลแยกนะครับผม ราคา หนึ่งพันสามร้อย นะครับผม ตัว โนแบนราคา หนึ่งพันสามร้อย นะครับผม หนึ่งพันสามร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะครับผม เป็นสองทางนะครับปรับเล่นในสองทางนะครับผม สภาพใหม่นะครับผมไม่มีสนิมนะครับแต่อาจจะมีรอย รอยใช้งานนะครับผมอาจจะมีรอยนิดหน่อยนะครับ สติ๊กเกอร์ยังไม่ขาดนะครับผมยังไม่ยังไม่มีการเปิดฝานะครับ ชิ้นต่อไปเป็นของ อี คิว ของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับผม ดี บี เอ็กซ์ เป็นรุ่น สองสองสามหนึ่ง นะครับผมตัวนี้สไลด์ยาวนะครับผมสองชั้นสไลด์ยาวนะครับ ตัวนี้สภาพใหม่นะครับผมตัวนี้เป็นของแท้นะครับมีสติ๊กเกอร์รับประกันจาก ทางมหาจักรนะครับ มีสติ๊กเกอร์รับประกันนะครับผมของแท้นะครับ ตัวนี้เจ้าของซื้อมา มือเดียวนะครับผมใช้งานใช้งานคนเดียวนะครับใช้งานมือเดียวนะครับผม อย่างซื้อมาใหม่มือหนึ่งนะครับผมซื้อมาใหม่มือหนึ่งนะครับ สภาพสวยนะครับผม แต่ก็อาจจะมีรอยด้านบนอาจจะมีรอยนะครับเพราะว่า รอยเข้าแหลกนะครับผมรอยการใช้งานนะครับมีถลอกนิดหน่อยนะครับผม ภายในใหม่นะครับสภาพภายในสภาพใหม่นะครับผม ตัวนี้ Made in China นะครับ Made in China นะครับผม ด้านหลังก็เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ แล้วก็แจ็คโฟนนะครับผม เป็นของแท้นะครับผมเป็นของแท้นะครับ สภาพใหม่สภาพสวยนะครับผมราคา ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับผม ห้าพันแปดร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ของ ดี บี เอ็กซ์ แท้นะครับผมมีสติ๊กเกอร์รับประกันนะครับสภาพใหม่นะครับผม ตัวนี้มีคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับ เป็นของแท้นะครับเป็นของแท้นะครับตัวคอมเพรสเซอร์ก็ กันสัญญาณ peak นะครับผมกันกันสัญญาณเกินนะครับ ตัวนี้ก็มีมาในตัวนะครับผม สไลด์ยาวสองชั้นนะครับผมสไลด์ยาวสองชั้นนะครับสามสิบเอ็ด band นะครับเป็นรุ่นสองสองสามหนึ่งนะครับ เป็นของแท้นะครับผมด้านใต้นะครับ ฝั่งนี้ด้านใต้นะครับผม ด้านหลังนะครับ Made in China นะครับผมของแท้แต่ว่าผลิต China นะครับ ราคา ห้าพันแปดร้อย นะครับผม ห้าพันแปดร้อย รวมส่งนะครับผม เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ชิ้นต่อไปเป็น Power Amp นะครับผมมาฝั่ง Engineer นะครับ Engineer ในเครือของ Botech Watech นะครับผม บริษัทเดียวกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นแรกๆนะครับผมจะเป็น Engineer นะครับ ตัวนี้เป็น MOSFET นะครับผมใช้หม้อแปลงหม้อแปลงเหลี่ยมนะครับมีสีลูกใหญ่สองลูกนะครับผม ราคาตัวนี้เข้ามา สี่พันแปดร้อย บาทนะครับผม สี่พันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับผม ตัวหม้อแปลงอาจจะมี มี เทปบรรทายรัดนิดนึงนะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับผมเดี๋ยวจะ test เสียงให้ก่อนนะครับ ตัวนี้ใช้เป็น MOSFET ดำนะครับผม MOSFET ดำข้างละสามคู่นะครับหกตัวนะครับผม test ฝั่ง A นะครับ MOSFET เสียงดีนะครับผมเสียงแรงดีนะครับ ฝั่ง B นะครับผม ราคา สี่พันแปดร้อย รวมส่งนะครับผมตัว Engineer นะครับเป็น MOSFET นะครับผมเผื่อพี่ๆเพื่อนหาแอม MOSFET นะครับผม ราคาไม่แพงนะครับผมไม่ใช้งานนะครับเป็นหม้อแปลงนะครับผม ใช้ดีนะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปเป็นเดลต้านะครับผมเดลต้าเดี๋ยวจะขอย้ายสายแป๊บนึงนะครับผม ตัวต่อไปจะ test Delta นะครับผมเดลต้าราคา หกพันแปดร้อย บาทนะครับผมราคา หกพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับ เดลต้าเป็นรุ่น Power Mac Tech Power Tech นะครับผม ห้าพัน วี แซด นะครับ เป็นรุ่นนะครับผมเป็นรุ่นนะครับไม่ใช่วัตต์นะครับผม เดี๋ยวจะ test ฝั่ง A นะครับผมเดี๋ยวจะ test ให้ก่อนนะครับแล้วก็จะให้ดู ภายในนะครับผม หรืออีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้ดูทีเดียวนะครับผม test ฝั่ง A นะครับผม ฝั่ง B นะครับ ตัวนี้กำลังขับ ห้าร้อย วัตต์นะครับผมห้าร้อย วัตต์ที่แปดโอห์มนะครับผมต่อข้างนะครับ ขับสิบแปดโครงปั๊มนะครับผมได้ค่าละสองนะครับขับเสียงกลางก็ได้นะครับสบายนะครับผม ราคา หกพันแปดร้อย นะครับผม หกพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับผม ของพวกกันมาฝากนะครับ เหลืออีกตัวหนึ่งจะเป็นของ C Audio นะครับผม C Audio เอส ที เอส ที พันนะครับผม แต่ขอย้ายสายแป๊บหนึ่งนะครับ ตัว C Audio จะเป็นของนอกนะครับผมเป็นของ ยู เอส นะครับผมของ ยู เอส นะครับ เอส ที พันนะครับผมตัวแจ้งราคาก่อนนะครับตัว C Audio จะราคา ห้าพันห้าร้อย นะครับผม ห้าพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ห้าพันห้าร้อย รวมส่งนะครับผมมีการ เปิดฝาตรวจเช็คมาแล้วนะครับผมก็คือการผ่านการซ่อมแซมมาแล้วนะครับ ราคา ห้าพันห้าร้อย นะครับผมราคาไม่แพงนะครับผม เป็นรุ่นพันนะครับผมก็คือวัตต์วัตต์ตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ก่อนนะครับผมฝั่ง A นะครับ ตัว C Audio จะเป็น MOSFET นะครับผมเป็น MOSFET นะครับ ฝั่ง B นะครับผม ฝั่ง A นะครับ ใช้งานได้ปกตินะเป็นแอมนอกนะครับเป็นของ ยู เอส นะครับผมตัว C Audio นะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับผมแต่ว่าผ่านการตรวจเช็คมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไส้ในนะครับผมแล้วก็ ให้ดูข้างหลังนะครับผมแต่ละรุ่นนะครับ เดี๋ยวดูของนอกก่อนนะครับผมของนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวของนอกเปิดฝา ของนอกเปิดฝาจะลำบากนะครับผมเพราะว่าต้อง เป็นชิ้นเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวให้ดูของไทยก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูของนอกนะครับผม ด้านหลัง Engineer นะครับผมด้านหลัง Engineer ก็จะเป็น ขั้วดำแดงนะครับผมขั้วดำแดงนะครับแล้วก็มีฟิว เอ ซี กับฟิวลำโพงนะครับผมฝั่ง Input ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับแล้วก็มี jack phone นะครับผม ตัว Engineer นะครับ Engineer เป็นของ Thailand นะครับผม เป็นของ Made Made in Thailand นะครับ ก็เป็นในเครือเดียวกับ Botech Watech นะครับผม เดี๋ยวจะดูตัวที่สองเป็น Data นะครับเดี๋ยวให้ดู Data นะครับผมเดี๋ยวขอยกลงแป๊บหนึ่งนะครับ Data ก็ใช้ หม้อแปลงเทอรอยนะครับผมหม้อแปลงเทอรอยหม้อแปลงกลมนะครับ ลูกใหญ่นะครับผมมี C อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดลูกนะครับผม น่าจะหมื่นไมโครนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทรานซิสเตอร์อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคู่นะครับ ห้าคู่นะครับผม ข้างละนะครับ ข้างหลังก็จะมี ขั้วดำแดงนะครับผมแล้วก็ speakon นะครับ สัญญาณเข้าก็จะมี เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมฝั่งเข้าฝั่งออกนะครับผม ตัวผู้ตัวเมียนะครับ เดลต้าเป็นของ China นะครับผมเป็นของ China นะครับ ตัวนี้ซื้อใหม่ก็หมื่นกว่าบาทนะครับผม จะมีฝา ยางรองนะครับและยางรองหม้อแปลงนะครับผม ตัวต่อไปเป็น C Audio นะครับ C Audio ต้องเปิดฝา ตัวนี้ C Audio นะครับผม C Audio ใช้ MOSFET นะครับผม ใช้เป็น MOSFET ดำนะครับ เดี๋ยวจะนับก่อนนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหก ตัวนะครับผมข้างละนะครับ ข้างละสิบหกตัว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ข้างละแปดคู่นะครับผมแปดคู่สิบหกตัวนะครับ หม้อแปลงเป็นหม้อแปลงเทรอยนะครับผม เป็นแอมนอกนะครับผมเป็นแอมนอกนะครับ มี C อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ มี C อยู่แปดลูกนะครับผมพัดลมอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะมี สัญญาณเข้าจะมีตัวผู้ตัวเมียนะครับผม ขาเข้ากับขาออกนะครับผม ฝั่งลำโพงก็จะเป็น Speakon นะครับ เป็น Speakon นะครับผมใช้ปลั๊กคอมนะครับ ปลั๊กไฟใช้ปลั๊กคอมเสียบนะครับผม ตัวนี้กำลังวัตต์ประมาณ หกร้อยนะครับผมหกร้อยที่แปดโอห์มนะครับ ต่อข้างนะครับผม เสียงดีนะครับผมเป็นของนอกนะครับผมเป็นของ ยู เอส นะครับผมแต่ว่าราคานี้ก็ ผ่านการเช็คมาแล้วนะครับผมผ่านการเช็คมาแล้วนะครับ ราคา ห้าพันห้าร้อย นะครับผมรวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีกสองร้อยบาทนะครับผม ชิ้นต่อไปเป็นดอกนะครับ ดอกสิบแปดนะครับผมเผื่อพี่ๆเพื่อนหาดอกสิบแปดนะครับ มีจะดอกเดียวนะครับผมมีอยู่อย่างละดอกนะครับ สิบแปด ของ Challenger นะครับผม P Audio นะครับผมเป็น P Audio นะครับเป็นรุ่น Challenger นะครับผม ตัวนี้เป็นหกห้าศูนย์เป็นกำลังวัตต์หกห้าศูนย์นะครับผม รุ่นนี้ก็ออกแบบมาสำหรับตู้ปิดนะครับ ใส่ตู้ปิดดังดีมากนะครับผม ตัว Challenger นะครับ เป็นโค้งหล่อนะครับผมเป็นโค้งหล่อนะครับ ตัวนี้ผ่านการซ่อมแซมมาแล้วนะครับผม แต่ว่าซ่อมเนียนนะครับ จะมีรอยรอยเปิดหมวกนิดนึงนะครับผม กระดาษเดิมนะครับ แต่ว่าจะมีรอยเปิดหมวกนะครับผม ตัวนี้ราคาดอกละ สองพัน นะครับผม ราคา สองพัน รวมส่งนะครับ เก็บมันไปทางบวกเพิ่มสองร้อยบาทนะครับผมเพราะว่าชิ้นใหญ่นะครับ สองพัน บาทรวมส่งนะครับผม ราคาเป็นราคารวมส่งนะครับ เก็บเงินไปทางบวกเพิ่มอีกสองร้อยบาทนะครับผม เผื่อพี่เพื่อนหาคู่นะครับหาไป หาไปจับคู่นะครับผมมีเข้ามาดอกเดียวนะครับ เป็นรุ่นต่อตูดมีน็อตนะครับผมตูดสามารถเปิดฝาได้นะครับ มีน็อตหกเหลี่ยม สี่ตัวนะครับผมก็สามารถเปิดตูดได้นะครับ ฝั่งนี้เป็น ของ ยู เอส นะครับผมสิบแปดนิ้วเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ Made in ยู เอส เอ นะครับผมราคาเดียวกันนะครับ มีเข้ามาดอกเดียวนะครับผม ไว้สี่นิ้วนะครับผมไว้เท่ากันนะครับ เป็นโค้งหล่อเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าเป็น Made in ยู เอส เอ นะครับ ตัวนี้ก็มีรอยเปิดหมวกแล้วนะครับผม มีรอยเปิดหมวกแล้วนะครับ แต่ว่ากระดาษเดิมนะครับผม ราคาดอกละ สองพัน บาทนะครับผม สองพัน บาทรวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มดอกละ สองร้อย บาทนะครับผมเพราะว่าชิ้นใหญ่นะครับ ชิ้นใหญ่แล้วก็หนักนะครับผม ชิ้นต่อไปเป็นตู้ลำโพงนะครับ เป็นตู้ลำโพงพลาสติกนะครับผมของ P Audio นะครับ ราคาคู่ละ สี่พันแปดร้อย นะครับผม ราคาคู่ละ สี่พันแปดร้อย นะครับผมเมื่อกี้ก็ใช้ใช้ลอง power อยู่นะครับ เสียงดีนะครับผมเสียงดีใช้ได้เป็นของ P Audio นะครับเป็นของแท้นะครับผม มี มีกลางแหลมในตัวเดียวกันนะครับมีใช้ใช้แหลมเป็นแหลม ปากเป็ดนะครับผมแหลมปากเป็ดนะครับ ตัวดอกจะเป็นดอกสิบสองนะครับผมเป็นดอกของ P Audio นะครับ เป็นตู้ของบริษัท P นะครับผม เป็นตู้พลาสติกนะครับผมสามารถมีมี สามารถตั้งขาตั้งได้นะครับผมมีรูเต้าเต้าเสียบนะครับ ตัวนี้ก็ตั้งเป็นตู้เสียงกลางก็ได้นะครับผมหรือว่าใช้เป็น มอนิเตอร์ก็ได้นะครับผมเพราะว่ามีมีเฉียงนะครับด้านข้างจะมีเฉียงนะครับผม ฝั่งนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีเพจแล้วก็เป็นเพจเหล็กนะครับผม เป็นของบริษัท P นะครับราคา สี่พันแปดร้อย นะครับผม สี่พันแปดร้อย รวมส่งนะครับผมเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นของ Tiger นะครับผมเป็นของ Tiger Sound นะครับ ตัวนี้เป็นสิบห้านะครับผมเป็นสิบห้านะครับ เป็นสิบห้านิ้วเป็นตู้สิบห้านิ้วเป็นทรง พี เอส นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นของของ Tiger นะครับผม ของ Tiger Sound นะครับ Tiger Sound นะครับผม Tiger Sound นะครับ อาจจะอ่านเสียงเพี้ยนนะครับผมของ Tiger Sound นะครับผมของแท้นะครับ ที เอส นะครับผม เป็นตู้ ตัว Tiger เป็นสิบห้านิ้วนะครับผมเป็นสิบห้านิ้ว ดอกเป็นดอกของ P นะครับผม P เหมือนกันนะครับ แหลมก็จะเป็นแหลมตูดได้นะครับผมมี network ในตัวนะครับ ราคาเท่ากันนะครับผมแล้วแต่ชอบแล้วแต่เลือกเล่นนะครับผม ราคา สี่พันแปดร้อย ครับคู่ละนะครับผม คู่ละ สี่พันแปดร้อย นะครับ สนใจชิ้นไหนก็โทรมาสอบถามนะครับผม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่ง นะครับผม หรือว่าแชทไลน์มาถามก็ได้นะครับ เบอร์เบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ